ไม่จัดการหรอก เดี๋ยว ให้มัน 100% ก่อน หนูทำแน่ หนูจัดการแน่ ไม่ต้องห่วง
ล่าสุดซ้อแอนออกมาไลฟ์สดพูดถึงประเด็นน้องเพชรน้องพลอยลั่น เพราะบุคคลเหล่านี้ที่น้องเพชรน้องพลอยไม่สามารถไปโรงเรียนได้ และฝากไว้เลยนะ เมื่อไหร่ที่ซ้อแอนทำเรื่องนี้สำเร็จ บุคคลเหล่านี้จะต้องเจอเรื่องนี้แน่นอนพี่น้องคะเกิดประเด็นดราม่าอะไรขึ้นทำไมซ้อแอนต้องออกมาไลฟ์เดือดนะคะ ฝากเตือน หลายๆคนที่ทำเรื่องแบบนี้ไว้ระวังไว้จะเจอนะคะ ในอนาคตแน่นอนเรื่องราวเป็นยังไงนั้น วันนี้ซ้อแอนจะมาอัปเดตให้ฟังค่ะ วันนี้นะคะซ้อแอนนะคะได้มีการโพสต์เคลื่อนไหวก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาไลฟ์สด บอกเอาไว้แบบนี้ว่าซ้อแอนขออ่านแบบละเอียดเนาะเพราะว่าทุกคำนะคะซ้อแอนเนี่ยกลั่นกรองออกจากหัวใจ และพิมพ์เอาไว้แบบนี้ว่า หลายคนถามว่าเวลาเห็นคลิปลูกเรียกหาแม่ หรือเห็นคลิปเขาใช้ชีวิตเติบโตไปในทุกวัน แอนรู้สึกยังไง แอนอดทนมากๆเลยค่ะ คิดถึงสุดหัวใจอยากอยู่ด้วยน้ำตาคลอ แต่ต้องทำใจและแอนเชื่อว่ายังคงมีอีกหลายคนที่เป็นเหมือนเราคิดถึงลูก คิดถึงสามี ภรรยาครอบครัว แต่ต้องอดทนและทำความเข้าใจในอาชีพของเรา ว่าเราต้องยอมห่างนะ เพื่ออนาคตและการเป็นอยู่ที่ดีของครอบครัว แอนพูดกับทีมงานเสมอวงเล็บแอนอรดีแบนทุกคนต้องอดทนนะ ไม่ใช่ทุกคนที่คิดถึงครอบครัว แต่หัวหน้าก็ต้องอดทนเหมือนกัน แต่เราทำงานยอมเหนื่อย วันนี้เพื่อครอบครัวเราของเราทุกคนนะ เราต้องอดทนไปด้วยกัน เพราะโอกาสตรงนี้เราไม่รู้ว่ามันจะเกิดถึงเมื่อไหร่ หลายๆคนไม่เข้าใจว่าหยุดทำไม ไม่ไปหาสามี หาลูก หาเมีย เอาจริงๆ ระยะทางไกลมีส่วนใช้เงิน ค่ารถ เวลาไปถึงอยู่ด้วยกันกี่ชั่วโมง เดินทางกลับอีกกี่ชั่วโมง ใช้เงินเท่าไหร่ เอาเวลามาพักผ่อนให้มีแรงทำงานหาเงินให้เต็มที่ดีกว่า เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่ไกลกับแฟน ครอบครัวด้วยนะคะ เข้มแข็งและพยายามเติมกำลังใจให้กันเสมอนะ คนทำงานจะได้มีกำลังใจค่ะ สุดท้ายเวลาที่ได้เจอกันและได้อยู่ด้วยกัน มันโคตรคุ้มค่ากับการอดทนที่ยอมห่างยอมเหนื่อยเพื่อครอบครัวเลยค่ะ โพสต์นี้นะคะซ้อแอนบอกว่าหลายๆคนนะคะตั้งคำถามว่าเนี่ยเวลาลูกถามถึงคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคิดถึงบ้างไหม คนเป็นพ่อเป็นแม่ไม่มีใครไม่คิดถึงลูกค่ะ แต่หน้าที่และความรับผิดชอบเนาะหน้าที่และความรับผิดชอบหลายอย่างที่เราต้องรับผิดชอบ และหน้าที่ความรับผิดชอบเนี้ยเพื่อใคร ถ้าไม่ใช่เพื่อคนข้างหลัง ไม่ใช่เพื่อลูก ไม่ใช่เพื่อคนในครอบครัว และนะคะซ้อแอนเองก็บอกแล้วว่าเนี่ยตนเองทำงานทุกวันเพื่อลูก เวลาว่างมันก็มีแหละ แต่ตอนที่ว่างเนี่ยไปทำการแสดงอยู่ที่อื่นระยะทางมันห่างไกล กว่าจะเดินทางมากี่ชั่วโมง เปลืองค่ารถนะคะ ค่าใช้จ่ายมันต้องมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้น และเราได้อยู่ด้วยกันแค่ไม่กี่ชั่วโมง ซ้อแอนก็ต้องเดินทางไปทำการแสดงต่อที่อื่น เอาเวลามาพักผ่อน และเมื่อไหร่ที่สะดวกจริงๆนะคะ ซ้อแอนจะมาอยู่กับครอบครัว จะมาอยู่กับน้องเพชรน้องพลอยนะคะ บอสบอยศิริชัยอย่างเต็มที่แน่นอน และเป็นความทรงจำดีๆ เป็นความสุขที่มันสุขล้นมากๆที่ครอบครัวได้มาอยู่ด้วยกันแบบนี้อ่ะพี่น้องขาเนี่ยคือนะคะใครไม่มีใครไม่อยากอยู่กับครอบครัว ไม่รักครอบครัวหรอก ไม่รักลูก ไม่รักสามี แต่อย่างที่ซ้อแอนบอกเนาะก็คือเพื่อครอบครัวเราก็ต้องทำงานทำหน้าที่ของตนเอง และเรื่องของน้องเพชรน้องพลอยเนี่ยก็ไม่วายประเด็นดราม่าเพราะมีชาวเน็ตเนี่ยเกิดการตั้งคำถามไปต่างๆ นานาเนี่ยน้องเพชรน้องพลอยถามหาพ่อแม่ พ่อแม่คิดถึงไหมเขาคิดถึงเนาะแล้วก็นะคะอีกประเด็นหนึ่งที่เกิดขึ้นคือมีชาวเน็ตเนี่ยตั้งคำถามว่าน้องเพชรน้องพลอยไปขึ้นเวทีตอนกลางคืนเนี่ยทำไมพ่อแม่ถึงปล่อยลูกนะคะที่ยังเด็กต้องได้รับการพักผ่อนในช่วงเวลานี้ แต่เอาลูกไปขึ้นเวทีช่วง4 ทุ่ม 5 ทุ่มเที่ยงคืน ก็เกิดประเด็นดราม่าแล้วก็เกิดการตั้งคำถามวิจารณ์ต่างๆ นานานะคะ ว่าเอาลูกมาหากินบ้างอย่างนั้นอย่างนี้ และล่าสุดทุกคนขาซ้อแอนเองก็ได้มีการเคลื่อนไหวเนาะและชี้แจงประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นไว้แบบนี้เดี๋ยวเรามาฟังทางด้านซ้อแอนกันค่ะ
แผ่นดินไหวอยู่บ้านเธอติ
จะเล่าอะไรให้ฟัง
จวบ ตำบลระฆังจ้าเออ
อยากถามได้บอกถามมึงสิบอกอย่างไรฟัง คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ เราค่อนข้างได้รับ feedback กับแฟนคลับ
จะประกวดพระเดือน
ที่เหมือนเขาไปร้องเรียน
โฟกพระนคร
หาว่าเราเนี่ย
รัชดา
พาลูกไปหากิน
ชนะเลิศได้7,000ด้วย
พาลูกขึ้นไปเล่นทั้งเวทีในยามวิกาลหรือบางคนที่แบบเห็นคลิปน้องแบบ เคยเห็นคลิปน้องแบบอยู่บนเวทีช่วงประมาณ 4-5 ทุ่มเอาทำไมเด็กสมควรที่จะได้นอนทำไมต้องเอาเด็กไปในเสียงดังขนาดนั้นคือมันมีเยอะแยะมากมายเนาะคือเอาจริงหนูจะบอกก่อนว่า หนูรับเด็กเข้ามาเลี้ยงเนี่ย
นี่น้อยแกะแล้ว
หนูไม่มีเจตนาที่จะทำอะไรให้เด็ก
เอ๊ะ
ไม่ดี แล้วอีกอย่างหนูมีความตั้งใจว่าหนูคุยกับพี่บอยว่าหนูจะเลี้ยงกันแบบลูกทุ่ง คือลูกทุ่งก็คือบ้านเฮาเนี่ยแหละเพราะเฮาเป็นคนบ้านนอก เฮาเป็นคนเกียกน้ำดินกินน้ำไส้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้น การระมัดระวังหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้มันเรียนรู้ไปบ้าง มันจะเป็นยังไง อีกอย่างการที่หนูกับพี่บอยเนี่ย พาลูกขึ้นไปบนเวทีหรือพาไปหลังเวทีหรืออะไรเงี้ย ทุกคนรู้ไหมเหตุผลคืออะไร มันคืออาชีพเรา มันคืออาชีพเรา เราต้องปลูกฝังให้เขาเข้าใจในอาชีพเรา เพราะณวันหนึ่งเขาต้องรู้ว่าพ่อแม่เขาทำอันนี้ เขาเฮ็ดจังซี่ทำไมต้องเอาเด็กไปขึ้นเวที มันมี คนที่อิจฉา หรือคนที่ไม่เข้าใจ หรือพยายามที่จะทำแบบทำให้มันแย่ๆมันมี แล้วเขาก็ไปฟ้องที่กรมพัฒนาสังคม ที่เขาแบบดูแลและตรวจสอบเรื่องของเราอยู่ เพราะว่าเรายื่นขอเรื่องน้องใช่ไหม แล้วทุกคนเนี่ย อันเนี้ยถามเข้าเรื่องก่อนว่าทำไมน้องไม่เข้าโรงเรียนคะ ทำไมไม่เอาน้องเข้าโรงเรียนสักที ก็มันยังไม่ผ่านไง มันยังไม่ผ่านเพราะอะไรอ่ะ เพราะใครอ่ะ นี่ว่าจะไม่พูด แต่ไม่เป็นไร ฉันสามารถ ให้แม่ฉันสอนหนังสืออยู่ที่บ้านก็ได้ ฉันก็คิดว่าพัฒนาการมันก็น่าจะเท่าๆกันนะกับคนที่ไปโรงเรียนแล้วอะ อันนี้ไม่ได้พูดเข้าข้างลูกตัวเองแต่คือความหมายแบบ เราพยายามที่จะทำให้มันแบบเร็วที่สุดเรื่อง แต่มันก็มีคนมาฟ้องไงก็มีคนแบบคนไปแจ้งนู่นนี่นั่น
บ่แซ่บเลย
อีหลี อันนี้มันก็ห้ามไม่ได้อันนี้หนูไม่ได้โกรธนะพูดจริงหนูไม่ได้โกรธ
ของดีมันก็ไม่ได้
แต่หนูอยากจะตอบคำถามอยู่เหมือนกันแต่ว่ามันพูดไปตอนนั้นมันก็ไม่ได้ไง
เยอะไปอยากเกินไป อ๋อเหรอ
เข้าใจยังมันพูดไปตอนนั้นแบบมันก็จะเป็นเรื่องใหญ่แบบว่าก็ใช่สิแบบคนบางคลิปมันจะมีคลิปนึงที่น้องเพชร
เยอะมากเลย
คือนางนอนแล้วแล้วนางตื่นขึ้นมาละเมอตื่น แล้วนางก็เลยบอกว่าคือหนูจะไม่นอนที่นั่นอ่ะแบบประมาณงอแงแล้วก็อุ้มออกมาจากเต็นท์ อุ้มมาจากเต็นท์แล้วนางก็เลยแบบได้ยินเสียงพ่อนางอยู่บนเวทีนางก็เลยว่าหนูจะไปหาพ่อหนูจะไปหาพ่อเอาแล้วก็พาเดินขึ้นไป ก็พาไปดู แล้วพ่อก็เลยอุ้มออกไปหน้าเวที ซึ่งตามันก็จะอย่างเงี้ยมันก็จะหลับ บางคนก็แบบว่าซีเรียสไงคือไม่รู้ว่าความเป็นไปเป็นมามันคือยังไงแต่จริงๆอะน้องเขานอนแล้วเด็กมันก็หลับแล้ว แต่ว่ามันแค่หูเมื่อตื่นละเฮ็ดจังใดสิให้มันอยู่สั่นเจ้าสิให้มันไห้ติ สิปอบมันจังใดสั่น แม่นบ่ หนูก็เลยแบบโอเคไม่เป็นไร ถ้าสักวันหนึ่งนะถ้าเขานามสกุลของหนูเต็ม 100% อย่ามาแตะต้องหนูบอกเลย คนที่เม้นอะไรนู่นนี่นั่นก็ช่างตอนนี้หนูยังไม่จัดการหรอกเดี๋ยว ให้มัน 100% ก่อนหนูทำแน่หนูจัดการแน่ไม่ต้องห่วง หนูเข้าใจนะบางคนก็พูดว่าเอ้าก็ไม่อยากให้คนมาแตะต้องทำไมต้องอยู่ในโลกโซเชียลเอ้ามันก็เป็นสิทธิ์ของเรา มันเป็นพื้นที่ของเรา เรามีสิทธิ์ที่เราจะถ่ายใครลงก็ได้ถ่ายลูกถ่ายใครลงก็ได้ พื้นที่โซเชียลมันก็เป็นของเรา สักวันเขาโตขึ้นเขาก็ต้องเล่นโซเชียล อีกอย่างที่จะสอนเขาคือเขาต้องรับคำ ติชมให้ได้ รับกับปัญหา กับคนดราม่ากับอะไรให้ได้เหมือนที่แอนเคยผ่านมา บางคนรับไม่ได้ฆ่าตัวตายก็มี ถูกไหม แอนก็เลยจะบอกว่าก็พยายามจะสอนเขา เดี๋ยว
เอาลวด
ใจเย็น หนูไม่แหวกหญ้าให้งูตื่นหรอก
เอา สองให้ก็ไปรวดมันแบกได้ เอานี่แจ็คสันหวังนี่ไปกินนะ แจ็คสันหวังนี่ไปกิน ทำไมไม่สั่ง ยังก็เอาไปสองแพ็คคันแบกได้ กลับมาใหม่ได้ตัวตี เอายังว่าแจ็คสันหวังแหม
บางทีเราก็คิดว่าเตรียมอนุบาลมันก็มีข้อดีข้อเสียกันเนาะ
ไม่ได้สั่งแจ็ค
บางคนก็เข้าอนุบาลหนึ่งเลยก็มี
สั่งอะไร
บางคนก็เตรียมอนุบาลก็มีซึ่งหนูคิดว่าอันนี้เนาะหนูขอร้องจริง หนูไม่อยากให้ทุกคนมา
ตั้งใจให้มันขึ้น
คือบางทีทุกคนหวังดีไงว่าแบบนี้ก็ดีค่ะแต่ว่าหนูคิดว่า อย่างครอบครัวเราเรารู้สึกว่า น้องยัง ฉี่ยังไม่ได้บอกว่าฉี่ อึยังไม่ได้บอกว่าอึเข้าห้องน้ำยังล้างก้นยังไม่ได้ อันนี้คือสิ่งที่เราคุยกันอยู่ว่า เด็กบางคนทำได้แต่ลูกเรายังทำไม่ได้ ถ้างั้นก็รอไปก่อน กับพอดีกับเรื่องที่มันยังไม่เสร็จ
เคลียร์นะคะสำหรับประเด็นนี้คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยเด็กขึ้นเวทีตอนนี้มันเป็นเรื่องปกติบอกเลยนะอย่างที่ซ้อแอนบอกแหละอยากจะบอกอยากจะสอนลูกว่า เนี่ยมันคืออาชีพของพ่อของแม่นะที่เลี้ยงเราจนโตขึ้นมาขนาดนี้และซ้อแอนก็เคยได้บอกไว้แล้วว่าอยากจะปั้นน้องเพชรน้องพลอยให้เจริญรอยตามคุณพ่อคุณแม่เป็นศิลปินในเรื่องของอนาคตเขาจะชอบไม่ชอบก็เรื่องของเขาแต่ถ้าน้องเพชรน้องพลอยชอบเมื่อไหร่พ่อกับแม่ก็คือผลักดันเต็มที่และให้เขาซึมซับความเป็นศิลปินซึมซับหน้าที่นะคะแล้วก็บทบาทของคุณพ่อคุณแม่เขาอีกอย่างหนึ่งพี่น้องขาไม่ได้มีแค่ คุณแอนอรดีคุณบอยศิริชัยเท่านั้นนะที่พาลูกๆขึ้นเวทีบอสบิ๊กนะคะบิ๊กทิติวุฒิวารุณเองเนี่ยก็เคยพาน้องโตเกียวนะคะน้องนาริตะขึ้นเวทีอย่างทางด้านคุณแม่คุณแพรพราวแสงทองก็พาขึ้นเวทีเหมือนกันอย่างที่ว่าเนาะลูกศิลปินนะพี่น้องคะลูกศิลปินเขาก็เอาลูกเขาขึ้นเวทีเพื่อซึมซับมันไม่ใช่แค่นะคะซ้อแอนนะที่พาลูกออกสื่อโซเชียลเนาะพาลูกขึ้นเวทีถ้าพูดในถึงกลุ่มที่เป็นดาราดังๆอย่างคุณชมพู่อารยาอย่างเงี้ย เต้าเกลตอนนี้ก็คือเป็นศิลปินเด็กไปแล้วเป็นดาราเด็กไปแล้วที่มีกระแสมากเพราะเนี่ยพ่อแม่เขาสนับสนุนแล้วก็เนี่ยถ่ายคลิปลูกนะคะแล้วก็น้องเกลเนี่ยเขาน่ารักแฟนๆเขาก็อยากดูเหมือนน้องเพชรน้องพลอยนั่นแหละเขาก็น่ารักพี่น้องค่ะเขามีความน่ารักความฉลาดของเขา จะบอกว่า FC แฟนคลับไปหน้าเวทีและหลายคนส่วนมากไปรอน้องเพชรน้องพลอยนะ และถ้าหากสมมติว่าน้องเพชรน้องพลอยเขาเหนื่อยเขาอยากนอนพ่อแม่เขาก็ไม่บังคับแต่บางทีเนี่ยเด็กบางคนเนี่ยเขาไม่นอนนะเขาสนุกเขาเห็นเวทีเขาเห็นแสงสีเสียงแล้วเห็นคุณพ่อคุณแม่เขาก็สนุกอยากจะไปขึ้นเวทีกับคุณพ่อคุณแม่แล้วเราเห็น react น้องเพชรน้องพลอยขึ้นเวทีทุกคนค่ะ สนุก เห็นแสงสีเสียงเล่นกับ FC แฟนคลับหน้าเวที FC ก็ชื่นใจอย่าไปดราม่าแล้วก็ อย่าไปวิจารณ์เรื่องของครอบครัวเขาเลยค่ะปล่อยให้เป็นเรื่องของครอบครัวเขาเนาะให้เขาคิดแล้วก็ไต่ตองเอาเองมันเป็นเรื่องสิทธิส่วนบุคคลของเขาแล้วก็เป็นลูกของเขานะพี่น้องค่ะ